สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่คนสิกสาวจอนนี่มือปราบอินดี้ครับนี่วันนี้อยู่กับน้องหมิวครับวันนี้
สวัสดี
เป็นมือสันวันดีครับมือดีครับ วันนี้เขาจะพาน้องหมิว เขาไปพบในห้างนะครับเนาะ ไปมอบ ให้นายห้างใหญ่วันจอนนี่มือปราบอินดี้นะครับ ในเวลาแล้วครับตั้งแต่ cover มาหลายเพลงนะครับเนาะ เพลงล่าสุดนี่คิดว่าน่าจะลงสองล้านสองใหญ่เพิ่นนะครับ เนาะลงส่องรถแห่มาหลายคลิปแล้ว ถึงเวลาแล้วครับ มีคนหูจักน้องมิวแล้วเริ่มมีคนติดตามแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ จะพาน้องมิวเขาไปหา จอนนี่นะครับ ผม ไป เดินทางไปเลยนะครับนี่ครับช่วงหน้าอยู่นี่
ตรงน้าอยู่พุ่น
มีใช้บุญคนเดี๋ยวโทรหาคนก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปครับไป มาครับบาทเดี๋ยวมาหอดนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ค่ายใหญ่ของเราค่ายคอยเสียกเรคคอร์ดนะครับเนาะนี่น้องมิวเดินทางมาถึงแล้วครับ หาแต่ในหางมันจะมากครับกำลังไปเกลือไก่อยู่ครับมันต้องมา แต่นี่ตื่นเต้นมากน้องมิว
จริงค่ะ
นี่น้องลองคนใหม่นะครับ ที่เอาไปรถแห่ ไปลองกับลามินต้นแก้วนะครับเนาะเพื่อ ให้น้องเขามีประสบการณ์นะครับทีมงานเราคือเก่านะครับ บางคนก็ถามถึงเอ้าน้องมุกไปใส่ เห็นแต่หมิวขึ้นรถแห่ มุกก็อยู่คือเก่าครับน้องนุ่นน้องมุกก็ทีมงานเดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่า มาสร้างประสบการณ์มาสร้างกระแสให้คนหูจักน้องหมิวแค่นั้นเองนะครับ เพื่อจะส่งต่อให้ ค่าย ค่อยเสียกนะครับสองใหญ่เพื่อนไป ประสานงานต่อนะครับเนาะครับ ไม่มีหยังครับทำนี่ละแล้วรอ ในหางมันมาก่อนกำลังเกลือไก่อยู่ครับ อีกแป๊บหนึ่งครับโทรหาเรามาเนี่ย โอเคครับ ตวด
แล้วไอ้จอนนี่มาเด้อค่ะเด้อเรากำลังสิมา
ไหน
เอามาพอดี
ไหนอาจารย์ปุ๊หันว่าโทรมาว่าน้องมิวมาหาไหนคนไหน อ๋อสวัสดีน้องลา
มา
มานั่งเงี้ยอยู่มือแถมาสวัสดีครับสวัสดีจะทีมงาน
มาแล้ว
FC จอนนี่มือเปล่า FC รถแห่ค่อยเสียก FC เสียปู FC เจลินและ FC ทีมงานค่อยเสียกและ FC น้องมิวโอ้มานี่รู้ไหมไอ้สอครับลูก
น้องมิวค่ะ
ไปทั้งพุ่นดีกว่าจังแจ้ง
เขาบ่เคยพอหน้ากันเลยนี่ นี่ครับพระเนจรมาครับนักร้องสาวพระเนจรคือกันมาขายลำโพงเพิ่นก็มีอาชีพขายเป็นเซลล์ขายเครื่องเสียงลำโพงนะครับเนาะมื้อนั้นแต่ผมมาอยู่ผมไปภารกิจมุกดาหารจำได้ก็มีทีมงานน้องนุงอยู่บริษัทต้อนรับน้องกับมื้อนั้นได้ร้องเพลงให้ไอ้เพิ่นฟังแม่นบ่
ลองค่ะเพิ่นว่าถ้าอยากขายก็ต้องลองให้ฟังหนูก็เลยลอง
นี่เลยลองไปฟังว่าดิ
ค่ะ
อ๋อ ก็ถือโอกาสดีที่ก่อนอื่นพี่จอนนี่ขอบอกต่อหน้า FC พี่จอนนี่ที่กำลังชมคลิป นะ อันดับแรก บุญคุณหนูลืมบ่ได้คือพี่ปุกับพี่ลินเด้อ
ค่ะ
พี่จอนนี่เนี่ยแค่อยู่อันดับหลังเพราะมือนั่นคันไอ้ปุกับพี่ลินเพิ่นบ่เอิ้นหนูมาอีกหรือเพิ่นบ่ให้โอกาสหนูพี่จอนนี่ก็คงจะบ่ได้มีโอกาสได้ สัมผัสกับคลิปสนุกสนานและความน่ารักและเสียงเพลงอันไพเราะจากหนู ต้องขอบคุณบุญคุณเพิ่นนะส่วนพี่จอนนี่กะสีเอาความเป็นจอนนี่มือปราบเอาชื่อเสียงพี่จอนนี่มาคอยผลักดันหนูต่อไป แผนการทำงานพี่กับพี่ปุ๊พี่ลินก็คุยกันโดยตลอดเนาะกะตอนนี้หนูกะถือว่าสอบผ่านเข้ามาเป็นนักร้อง แต่เข้ามาศิลปินมันมีหลายบทว่าหลายบทเรียนที่ต้องเป็นขั้นตอนที่หินมากสู่เข้ามาเป็นศิลปินนะน้องเด้อนักร้องอ้ายก็เป็นนักร้อง10 ล้านวิว20 ล้านวิวอ้ายก็เป็นแต่อ้ายบ่แม่นศิลปิน การจะเป็นศิลปินมันมีองค์ประกอบ 1 2 3 4 5 และการที่ให้เป็นนักร้องดังจนมาสู่ศิลปินดังมันก็มีองค์ประกอบ 1 2 3 4 5 ค่อยๆไต่ระดับ จำไว้อันดับแรกคือความกตัญญูบุญคุณคน คนเฮาให้ฮู้ว่าที่ไปที่มาของคนว่ามันเป็นจังไดเช่นกันคือหนูได้มีโอกาสมาร่วมงานพี่ปุ๊กับพี่ลินเพิ่นเป็นคนดีเพิ่นเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อัธยาศัยดีมีน้ำใจ เพิ่นกับพี่จอนนี่ก็ซ้ำคนเดียวกัน เนาะมีหยังกะสัมพันธ์พี่ปุ๊กับสัมพันธ์พี่จอนนี่ดีใจได้มีโอกาส ก็วางแผนต่อจากนี้ไปนะครับ พี่น้องครับน้องมิวก็ถือว่าได้มาร่วมงานกับคุยเสียกละครนะครับ โดยผ่าน ให้พี่ปูกับพี่ลินเป็นผู้จัดการเป็นคนดูแลน้องเพิ่นนะครับเนาะ ในส่วนของแผนงานมอบหมายให้ผู้ดูแลศิลปินเป็นพี่ปุพี่ลินเพิ่นไป แต่หนูก็สังกัดกับพี่จอนนี่นะครับเนาะกสิยิ่งใหญ่ไปทำกันมวนไปทำกัน วาสนาคนนอกน้องล่ะผาลามันบ่คือผาเมดเนาะบักบางบักสแต็กได้เราย่างกับว่าของแต่ร้องเพลงเป็นล้านวิวก็มี <laughs> สวยอีหลีแนวนั้นก็มีร้องเพลงเป็น10 ล้านวิวก็มี แต่หันร้องเพลงเจ้าของบ่ได้ก็มีจังซั่นนะน้องล่ะเพราะฉะนั้นแล้วกระแสละทุกอย่างมันอยู่ที่วาสนานำผ้าบุญผ้าบุญมาวาลาทรงนะน้องหลาเนาะพี่จอนนี่พี่ปุพี่ลินกะสิสนับสนุน ต่อจากนี้ไปก็เดี๋ยวสิมอบหมายให้พี่ปุ cover หนูไปเรื่อยๆมีโอกาสได้ขึ้นรถแห่กับพี่เพิ่นก็ไปซอยพี่เพิ่นเนาะขึ้นรถแห่สร้างกระแสสร้างชื่อเสียงจังไดเนาะฝากหน่อยนะครับ ผมสอบถามอาจารย์ปุเจลินมาแล้วว่าน้องเพิ่นเป็นคนกตัญญูเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่หูจักคว่ำเป็นคนที่น่าสนับสนุนผู้หนึ่งเป็นคนสู่ชีวิต ขายลำโพงถึงได้มาหูจักอาจารย์ปุละอาจารย์ปุได้มาพ้อผมมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมกับฐานะผู้หนึ่งที่เคยให้โอกาสคนมามากมาย ผมก็ฝากพี่น้องผมละกันครับ ทุก ทุก FC ทุกพีทุกน้อง ทุกอ้ายทุกซ้ายเถ่าพ่อเถ่าแม่ นี่คือน้องสาวหล่าคนอุบลบ้านเดียวกันกับผมอำเภอกันอำเภอตะการพืชผล ฝากไว้ได้นะครับกับผลงานต่างๆ ต่อจากนี้ไปให้อุ้มสู้ให้ดันให้อยู่ให้ดันซื่อจันกับดันผม สู้ผมเลยนะครับ เด้อผมสิสอนเขาสิปลุกปั้นเขาให้เขาเป็นคนน่ารัก ให้คนดี เป็นคนกตัญญูเป็นคนหูจักคว่ำ ส่วนผลงานต่างๆสิดีหรือบ่ดีต่อจากนี้ไป ตัวผมและตัวอาจารย์ปุตัวอาจารย์ลิ่น และน้องเขาสีพัฒนาให้มีคุณภาพต่อๆไป สุดท้ายนี่ อ้ายอยากฟังจากนำเสียงสดๆ จากหนูจักหนึ่งผลงานเพลง อันนี้ให้อ้ายฟังเลยนะ ไอ เพลง สาวอุบลสาวอุบลรอหลักน้อยหนึ่งเสียงทวงสัญญาเอาดิ สดๆดิ
อ้าวอ้าวโชว์โชว์
ก่อนปิดคลิป
จำเนื้อเดี๋ยว เสียงพวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง จากฝั่งน้ำ
โอเคมวนครับมวนครับและขออีกสักนิดหนึ่งตอกมัดใจหน่อยดิ
เอาตอบว่าใจ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูย่านฝนตกห้ำกูอีก <laughs> ครับสุดท้ายนี้ครับกุศลผลบุญที่ผมสั่งรอยยิ้มที่ผมสั่งมาความสุขที่พวกท่านเคยได้ยิ้มได้หัวจากผมนะครับเนาะจากทีมงานของผมน้องนุ่งของผมฝากน้องสาวหล่าสังกัดค่อยเสียกเรคคอร์ดคนใหม่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ปู่และเจลินเด้อครับเด้อน้องหล่าเด้อฝาก เป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่าผมคนนี้กับผลงาน master อาจเร็วๆนี้อาจจะเป็นการ featuring ระหว่างพระเนจรน้ำกันก็ได้ระหว่างวุฒิกาลสินธุ์บักนั้นกับพระเนจรสาวนี่กับพระเนจรมาขายลำโพงเป็นนักร้องสู่ชีวิต featuring กันก็ได้เป็นไปได้เบิร์ดครับหรือเสีย featuring กับสาธิตตายตำก็เป็นไปได้เบิร์ดแผนการของนายห่างแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพายถอดออกไปผ่านคลิปนะครับก็เพียงเพราะอยากให้พี่น้องเฮาได้มีรอยยิ้มมีความสุขในภายใต้ภาวะสถานการณ์บ้านเมืองที่มันมีแต่ความตึงเครียดนะครับเนาะขอทุกท่านพบแต่ความโชคดีครับผมและน้องหมิวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้สวัสดี